ดันโซ่เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมองเห็นนะ คือ ต้องบอกว่า น่าเห็นใจลูกค้ามากนะคือช่าง ช่างกิจไม่ได้ว่าช่างข้างนอกนะคือแบบเอาคนที่เขาทำมาก่อน ช่างกิจอยากรู้มากเขาคิดได้ยังไงกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะเพื่อนๆอ่าตัวดันโซ่เพื่อนๆเห็นตัวดันโซ่ไหม
Body won't decay, cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency.
สวัสดีเพื่อนๆผมช่างกิจนะครับวันนี้ช่างกิจจะพาเพื่อนๆมาประเมินราคารถกันนะเพื่อนๆเพื่อนๆฟังดูนะว่าจะสมราคาหรือเปล่าหรือว่าแพงไปหรือว่าถูกไปนะคันนี้ ที่เพื่อนเห็นอยู่นี้เป็น R15 ตัวแรกนะครับตัวถังเหล็กนะ ช่างกิจประเมินราคาไว้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะเพื่อนๆว่าแพงไปไหม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเดี๋ยวช่างกิจจะพาเพื่อนๆไล่ดูนะว่าราคาที่ช่างกิจประเมินไว้เนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยมันจะถูกหรือมันจะแพงนะใครที่ว่าถูกว่าแพงสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับอ่าอยากรู้ราคาเหมือนกันว่าเพื่อนๆคิดว่าแพงหรือว่าถูกนะคันนี้ช่างกิจประเมินไว้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อาการเบื้องต้นคือหลับสนิทเลย หลับสนิทมาประมาณสี่เดือนรถคันนี้อ่า สอบถามไปทางลูกค้าเบื้องต้นลูกค้าแจ้งว่าเอารถคันนี้ไปทำมาแล้วรอบหนึ่งคือทำที่ร้านข้างนอกนะร้านช่าง อ่าแล้วลูกค้าบอกว่า ทางร้านข้างนอกเขาคว้านให้ ลูกค้าเอามาใช้งานอยู่ประมาณสองเดือน ดับสนิทเหมือนเดิมนะเพื่อนๆอ่านี่คืออาการเบื้องต้นนะไปทำมาแล้วครั้งหนึ่งที่ทำที่ร้านข้างนอกนะแล้วก็ ขี่ได้สองเดือนอ่าสตาร์ทไม่ติดเลยแล้วก็จอดทิ้งไว้ประมาณสี่เดือนนะถึงมาหาช่างกิจนะวันนี้ช่างกิจประเมินราคาอยู่คร่าวๆที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะเพื่อนๆคิดว่าแพงใช่ไหมเดี๋ยวช่างกิจจะไล่ให้ดูว่าช่างกิจประเมินอะไรบ้างในเรื่องของรถคันนี้นะ เดี๋ยวจะพาดูก่อนอ่าจะพาดูก่อนอ่าเบื้องต้น หลับสนิทเลยคือสตาร์ทไม่ติดเลยตัวนี้ คืออ่ารถจอดนานมากนะเพื่อนๆจอดนานมากจอดเป็นเวลาประมาณสี่เดือนนะ ช่างกิจประเมินไว้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมีอะไรบ้างอ่าอย่างแรกเลยอย่าเพิ่งไปถึงตัวเครื่องนะอย่างแรกเลยก็คือเจ้าตัวยางอ่ามาดูยางก่อนเพื่อนๆยางคันนี้พอเปลี่ยนหรือยังเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูนะ นี่ยางหน้า ช่างกิจประเมินไปนะยางหน้าหนึ่งเส้นนะยางหน้าหนึ่งเส้นเป็นยางแท้เดิมอ่า ไอ อาร์ ซี ที่มาจากโรงงานนะแล้วก็ยางหลังเพื่อนๆว่าพอเปลี่ยนหรือยังอ่านี่ช่างกิจก็ประเมินไปอีกหนึ่งเส้นยางหน้าหลัง อย่างละเส้นนะเพื่อนๆรวมๆแล้วสองเส้นนี้ก็ราคาอยู่ประมาณน่าจะประมาณ เกือบเกือบเกือบ สี่พัน นะเฉพาะยางนะเพื่อนๆอ่า อันนี้เฉพาะยางนะยางหน้ากับยางหลังเบื้องต้นที่ช่างกิจประเมินไปสองเส้นก็ร่วมๆประมาณ สี่พัน นะเพื่อนๆเป็นยางแท้เดิมนะอ่านี่อย่างแรกเลยที่ช่างกิจประเมินไปในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็อย่างต่อมาคือเจ้าตัวแบตเตอรี่นะเพื่อนๆแบตเตอรี่ อ่าแบตเตอรี่คันนี้ก็แบตเตอรี่แน่นอนคือต้องเปลี่ยนใหม่อยู่แล้วเสื่อมสภาพแน่นอนไม่ได้ใช้งานเป็นเวลาสี่เดือนแบตเตอรี่หนึ่งลูกก็ อยู่ในราคานี้ก็รวมๆแล้วก็ประมาณหกร้อยกว่าบาทนะแล้วที่สำคัญ เช็คล่าสุดตัวรีเลย์สตาร์ทเสียด้วยนะครับรีเลย์สตาร์ทเสียด้วยตัวนี้ก็มีราคาอยู่ราวๆประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาทนะ อันนี้คือ ยางหน้าหลังแบตเตอรี่หนึ่งลูกแล้วก็ตัวรีเลย์สตาร์ทนะตัวนี้ยังไม่ถึงยังไม่ถึงเครื่องนะเพื่อนๆอันนี้คือ รอบๆนอกก่อนก็จะมีประมาณนี้นะ ส่วน ต่อไปที่ช่างกิจประเมินในราคานี้ก็คือเจ้าตัว เสื้อสูบลูกสูบแหวนนะเพื่อนๆแล้วก็ตัว ชุดดันโซ่เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมองเห็นนะ คือ ต้องบอกว่า น่าเห็นใจลูกค้ามากนะคือช่าง ช่างกิจไม่ได้ว่าช่างข้างนอกนะคือแบบเอาคนที่เขาทำมาก่อน ช่างกิจอยากรู้มากเขาคิดได้ยังไงกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะเพื่อนๆอ่าตัวดันโซ่เพื่อนเห็นตัวดันโซ่ไหมเขาใช้ตัวน็อตนะยิงดันลงไปเลยนะเพื่อนๆดูจากโอ้โหสุดยอดมากนะคันนี้ถือว่า แล้วก็ ยังไม่แน่ใจอีกต้องต้องรอดูวันรื้อนะเพื่อนๆว่าตัวเสื้อสูบเข้าไปคว้านตีปอกมาหรือเปล่านะเพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นไดอะซิลนะมันไม่สามารถทำได้นะแต่ถ้าช่างข้างนอกเขาทำมาให้ก็อ่านั่นแหละก็รู้แล้วว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะก็คืออ่าตัว เสื้อสูบลูกสูบก็ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็ตัววาล์ว ไอ ดี ไอ เสียกระเดื่องต่างๆชุดบนก็จะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะอันนี้คือในราคาที่ประเมินไว้ หนึ่งหมื่น กับอีก ห้าพัน บาทนะครับ นี่คือราคาที่ประเมินไว้นะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะอาจจะมีไม่ถึงก็ได้อาจจะไม่ถึงคือประเมินคร่าวๆสูงๆไว้นะครับแต่ราคาจริงๆก็อยู่ที่ราคาอะไหล่นะว่าเปลี่ยนอะไรบ้างอะไหล่ก็เป็นราคาของทาง Yamaha ที่สามารถตรวจสอบได้ผ่านทางแอปพลิเคชันหรือว่าทางเว็บไซต์ของ Yamaha ก็สามารถตรวจสอบได้คือเว็บคืออะไรจะราคานั้นเลยนะครับหลักๆแล้วคันนี้ที่ประเมินไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็จะมีเจ้าตัว รวมเจ้าตัวยางหน้ายางหลังด้วยนะครับเพราะว่ายางหน้าใช้งานไม่ได้แน่นอนอ่าใช้งานไม่ได้แน่นอนดูจากสภาพแล้วก็ยางหลังแล้วก็แบตเตอรี่แล้วก็ตัวดีเลย์แล้วก็ เจ้าตัวเครื่องทั้งหมดเลยถือว่ายกใหม่นะเพื่อนๆคือก็ได้กำลังอัดเท่าเดิมได้เครื่องเหมือนเครื่องเดิมนะลูกสูบเสื้อสูบแล้วก็ตัวชุดวาล์วข้างบนนะครับตัวดันโซ่ตัวประคองโซ่ก็จะเปลี่ยนใหม่ให้หมดนะตัวนี้ ยังไม่รวมถึงตัวปั๊มติ๊กนะเพื่อนๆต้องรอลุ้นอีกว่าปั๊มติ๊กในถังจะยังใช้งานได้หรือเปล่านะเพราะว่าในสภาพรถที่จอดประมาณ สี่ห้า เดือนเนี่ย อาจจะเกิดความเสียหายอย่างแน่นอนนะเพราะว่ารถไม่มีการใช้งานนะ ปั๊มอาจจะเสียหายได้ต้องรอเช็คอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า อาจารย์กิจก็ไม่แน่ใจว่ามันใช้ได้หรือเปล่าเพราะว่ายังไม่ได้รื้อแต่ตอนนี้ รถมาสภาพนี้ก็รู้แล้วแหละว่าจะต้องทำอะไรจะต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะในเครื่องยนต์ในระบบต่างๆนะตัวถังก็ต้องทำการล้างใหม่เพราะว่ารถจอดเป็นเวลาสี่เดือนนะครับสำหรับคันนี้นะตัวแบตเตอรี่ตัวรีเลย์ตัว ยางก็ต้องเปลี่ยนใหม่ถ้าทำเฉพาะเครื่องยางอยู่ในสภาพนี้ยังไงก็ ขี่ไม่ได้เหมือนเดิมนะ <laughs> จริงๆถ้าทำเครื่องใหม่เสร็จสับทุกอย่างแต่ยางสภาพนี้เพื่อนๆจะกล้าขี่หรือเปล่าครับเพื่อนๆดูยาง ดูยางสภาพนี้คงไม่กล้าขี่ใช่ไหมเพื่อนนี่คือ R15 ตัวแรกนะเพื่อนๆตัวถังเหล็กนะวันนี้ ลูกค้าก็ยกขึ้นรถมานะครับว่ารถคันนี้จอด อยู่ประมาณ สี่ห้า เดือนนะก็เลย ยกมาให้ช่างกิจประเมินราคาให้เบื้องต้นก็ประเมินไปประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะราคานี้เป็นราคาอะไหล่ทั้งหมดนะครับไม่ได้รวมค่าแรงนะไม่มีค่าแรงถ้าลูกค้ามาทำก็ มีค่าแรงนิดหน่อยที่บวกเพิ่มมานะครับที่ นอกเหนือจากราคาอะไหล่แต่ก็ถูกแน่นอนครับเพราะว่าลูกค้าจะได้อะไหล่แท้อะไหล่เดิมที่มาจากรถมาจากโรงงานเลยนะครับเพื่อนๆก็จะได้รถที่มีค่า standard เหมือนเดิมเหมือนที่เพื่อนๆออกใหม่นะสำหรับ R15 รุ่นนี้นะเพื่อนๆช่างกิจคิดว่าถ้าทำตอนนี้คุ้มเลยแหละเพราะว่าอ่ามันนานมากแล้วอ่ามันนานมากแล้วทำตอนนี้ก็เหมือนได้ รถใหม่ได้กำลังอัดเท่าเดิมนะช่างกิจคิดว่าขนาดยางคงยังไม่ทันได้เปลี่ยนมั้งคันนี้นะเพราะว่าดูจากสภาพแล้วยางแบบหมดสภาพมากนะครับสำหรับทั้งยางหน้ายางหลังนะก็นำเสนอใบประเมินราคาให้ลูกค้าเปลี่ยนทั้งหมดเลยประมาณนี้นะครับประมาณ หนึ่งหมื่น กับอีก ห้าพัน บาทนะครับทั้งตัวยางตัวเครื่องตัวแบตตัวอุปกรณ์ทุกอย่างรถสตาร์ทติดขี่ได้ในราคานี้นะเดี๋ยวต้องอามาดูกันว่า ถึงวันหรือจริงเนี่ยอาจจะไม่ถึงก็ได้ เป็นแค่ราคาประเมินคร่าวๆนะเพื่อนส่วนราคาจริงก็ต้องรอวันที่ทำเสร็จนะว่าจะใช้อะไหล่ชิ้นไหนบ้างนะครับก็จะเบิกตามราคาอะไหล่ของทางยามาฮ่าทุกอย่างนะครับเป็นอะไหล่แท้จากทางยามาฮ่านะเอาไว้ติดตามมาดูนะครับเดี๋ยวช่างกิจจะทำการ รื้อให้ดูว่าจะมีอะไรบ้างสำหรับเจ้า R15 คันนี้นะครับเอาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made